สำหรับวันนี้ ก็จะขอแนะนำบรรดาท่านทั้งหลาย ในเรื่องของราคจริตต่อเห็นจะจบกันวันนี้สำหรับราคจริต แต่ก่อนที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะรับฟัง ก็ขอได้โปรดตั้งจิต จับลมหายใจเข้าออกเพื่อเป็นการป้องกันการฟุ้งซ่านของจิต และพร้อมกันนั้นก็ตั้งใจสดับเสียงในการแนะนำการเจริญพระกรรมฐานแล้วคิดตามไปด้วย แต่ถ้าว่าวิธีนี้ อาจจะยากสำหรับท่านพุทธบริษัทอยู่บ้างในส่วนใดส่วนหนึ่ง แต่บังเอิญการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกและรับฟังและคิดตามไม่สะดวกสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็ให้งดการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเสีย ใช้แต่หูรับฟังกับใช้พิจารณาเพียงปัญญาพิจารณาตาม ก็สุดแล้วแต่วิธีใดวิธีหนึ่งที่จะได้รับผล เมื่อคืนที่แล้วมาได้พูดถึงว่าการใช้ กายคตานุสติ กับอสุภกรรมฐานเป็นเครื่องหักล้าง ราคะจริตที่มีอารมณ์รักสวยรักงาม แล้วพร้อมกันนั้นก็บวกกับสกายทิฏฐิในด้านวิปัสสนาญาณ สำหรับกายคตานุสติเราพิจารณาเห็นว่าร่างกาย ไม่เป็นแท่งทึบ หมายถึงว่าแบ่งออกเป็นอาการ32มีผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเป็นต้น เรียกว่าตับไตไส้ปอดอาหารใหม่อาหารเก่าอุจจาระปัสสาวะ น้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองเป็นต้นทุกส่วนมันเต็มไปด้วยความสกปรก ถ้าหากว่าเห็นแบบอาการ32ก็อย่างนี้เป็นกายคตานุสติ เห็นว่าเป็นของสกปรกเป็นอสุภกรรมฐาน วิธีที่เขาปฏิบัติให้ได้ผลเนี่ยเขาทำกันแบบนี้ ไม่ใช่ว่าจับเอากายคตานุสติก็ว่ากายคตานุสติอย่างเดียว เขาบวกกันไปเสร็จ เห็นว่าอาการ32มันสกปรกนอกจากจะสกปรกแล้วมันก็มีสภาพไม่เที่ยง มันไม่มีการทรงตัวมีการเปลี่ยนแปลงไปเป็นธรรมดา ทรุดโทรมไปทีละน้อยแต่น้อยในที่สุดก็สลายตัว เป็นอันว่ากายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราแถม ไม่เป็นมันก็เป็นชิ้นเป็นท่อนเป็นตอนแล้วก็เต็มไปด้วยความสกปรก นอกจากนั้นร่างกายเป็นโรคที่ทางเป็นรังของโรคประพังคนนังต้องเปื่อยเน่าไปเป็นธรรมดา เพราะนั้นว่าร่างกายสกปรกด้วยไม่เที่ยงด้วยมันเป็นทุกข์ด้วย มันร่างกายมีอาการบีบคั้นเราทุกอย่างตามที่พูดมาแล้วในวันก่อน เดี๋ยวก็หิวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวปวดโน่นเดี๋ยวก็เจ็บนี่ มันบังคับทุกอย่างจะเอาอย่างนั้นจะเอาอย่างนี้เราตามใจมัน แต่มันก็ไม่ตามใจเรา เราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็จะแก่ มันไม่ต้องการให้มันป่วยก็จะป่วยเราไม่ต้องการให้มันตายมันก็จะตาย ตอนนี้ถ้าเราหลงคิดว่ามันเราเป็นเราเป็นของเราอยู่หลงประคับประคองมันอยู่ก็ถือว่าเราเป็นทาสมันไม่จบ เพราะอะไรเพราะว่าการมีร่างกายนี้เราต้องเป็นทาสของร่างกาย หาทุกสิ่งทุกอย่างให้แก่ร่างกายแต่ร่างกายไม่เคยตามใจเราเลย เราตามใจมันทุกอย่างแต่มันก็ขัดใจเราทุกอย่าง นี่ก็แสดงเห็นว่าร่างกายนี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราถ้ามันเป็นเราจริงมันเป็นของเราจริงเราก็บังคับมันได้ นี่ในเมื่อร่างกายมันเป็นทุกอย่างนี้เรายังมีความต้องการมันอีกหรือ ถ้าเราต้องการมันอีกร่างกายอันนี้พังไป เรายังต้องการมันอยู่ มันก็ต้องมีใหม่ บังเอิญถ้าโชคดีมาเกิดเป็นมนุษย์ คำว่าโชคดีเกิดเป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่หมายความว่ามนุษย์ดี มนุษย์ยังมีเต็มไปด้วยความทุกข์แต่บังเอิญถ้าว่าเราพลัดไปตกในอบายภูมิ มันจะมีความลำบากเดือดร้อน เร่าร้อนตลอดเวลาไม่มีความสุขเลย มนุษย์ที่ว่าเป็นแดนของความทุกข์มันก็ยังมีความสุขอยู่บ้าง แต่ก็หาอะไรเที่ยงแท้แน่นอนไม่ได้ไม่มีการทรงตัวสุขจริงๆมันไม่มี เราก็มีวิธีทางเดียวตัดทางความเกิดเสียคือตัดตัณหาความอยากเป็นมนุษย์ต่อไป นี่วิธีดับทุกข์ไอ้ตัวทุกข์ที่มันจะมีขึ้นจากการมีการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ดี เป็นมนุษย์ก็ดี นี่มันมาจากตัณหา คือความอยากที่เราก็ตัดตัณหา แต่ตัณหาตัวไหนที่เป็นปัจจัยให้เราเกิดใหม่ นี่ก็เราก็เข้าไปจับตัวปลายคือนี้แล้วมาเราได้พูดกันถึงพระโสดาสกิทาคา ถ้าเป็นพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดียังต้องกลับมาเกิด พระสกิทาคามีนี่ยังต้องย้อนกลับมาเป็นมนุษย์ที่ชาติหนึ่ง เราเป็นคนเจ็บแล้วก็ควรจะจำ คำว่าเจ็บในที่นี้ไม่ใช่เจ็บใจโกรธชาวบ้าน แต่ว่าเจ็บใจโกรธใจเราเองที่ไม่โง่ไปหลงไหลใฝ่ฝันกับตัณกิเลสตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ นี่ชาตินี้ทั้งชาติเราไม่มีความสุขทั้งชาติ ถ้าบังเอิญเราจะเกิดชาติหน้าอีกชาติหนึ่งถ้าเราเป็นสกิทาคามีมันก็จะต้องพบกับไอ้ความทุกข์แบบนี้ตลอดไป มันหาความดีอะไรไม่ได้ไม่มีอะไรเป็นปัจจัยของความสุข ชาติที่แล้วแล้วมาเราอาจจะนึกไปถึง อาจจะมีความเข้าใจไม่ถึงทราบไปได้ ว่ามันดีหรือมันเลวแค่ไหน แต่เราก็ย้อนกลับถอยหลังลงไปนับตั้งแต่เด็กๆมาจนกว่าจะถึงวันนี้ เราประสบกับความทุกข์อะไรบ้างที่มันบีบคั้นเรา ถอยหลังนึกมาดูว่าตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เราเคยมีความสุขอะไรบ้าง สุขจริงๆตลอดวันมีไหม วันไหนที่มันไม่หิวข้าวมีไหม ไอ้การหิวข้าวมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ วันไหนไม่ร้อนเกินไปไม่หนาวเกินไปมีไหม วันไหนไม่ปวดอุจจาระปัสสาวะมีไหม ในชีวิตของเราในเดือนไหนบ้างและปีไหนบ้างที่ไม่เคยป่วยไข้ไม่สบายมีไหม แล้วก็อารมณ์ที่ปรารถไม่สมหวังคือไม่เป็นไปตามความปรารถนาเป็นอารมณ์ที่ขัดใจเราที่ไม่ถูกใจเรา มันไม่เคยมีในเดือนไหนในปีไหนบ้าง และอาการทั้งหมดอย่างนี้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ ถ้าเราใช้ปัญญาพิจารณาจริงๆเราจะเห็นว่ามันล้วนแล้วแต่เป็นความทุกข์ทั้งหมด มีความทุกข์อย่างนี้เพราะอะไรเพราะเรายังมีการเกิด ตราบใดที่เรายังเกิดอยู่ขณะนั้นและตราบนั้นเรายังมีความทุกข์ นี้ทุกข์ในอริยสัจเราเห็นแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนำให้เราเข้าใจ แต่เราจะทำตามทำไมล่ะ ถ้าทำตามด้วยการหนีทุกข์มันก็มีอาการหนึ่งวันนี้พูดถึงการหนีทุกข์ให้พ้น และการกลับมาเกิดมาอีกมันเป็นทุกข์นี่ เราก็ต้องไม่กลับมาเกิด วิธีไม่กลับมาเกิดใช้อะไร อันดับต้นของการไม่กลับมาเกิดอีกไปพักอยู่แค่เทวดาหรือพรหม นั่นก็คือจับเจราคะจริตเป็นที่ตั้ง ราคะจริตจิตที่รักสวยรักงามนี่มันเป็นตัวตัณหาที่ร้ายกาจ เป็นตัวนำความทุกข์มาอย่างหนักเราต้องทำลายความปรารถนาข้อนี้ให้สลายตัวไป ด้วยใช้กายคตานุสติและอสุภกรรมฐานบวกสักกายทิฏฐิ ทำลายล้างความรู้สึกในเพศต้องความต้องการในเพศให้พินาศไป พิจารณาคนก็ดีสัตว์ก็ดีเขาก็ดีเราก็ดี ให้มีอารมณ์รู้สึกมีสภาพเหมือนกับซากศพ ให้มันจับใจอยู่ตลอดเวลา นึกเมื่อมองเห็นคนก็ดีมองเห็นสัตว์ก็ดีหรือไม่มองเห็นก็ตาม ถ้ามีความรู้สึกในจิตของเราก็ตามมองดูร่างกายของเราก็ตามให้มีความรู้สึกเสมอว่า สภาพของคนและสัตว์นี่ไม่ต่างอะไรกับซากศพ มันเป็นศพเน่าอยู่ข้างในตลอดเวลาตั้งแต่ยังไม่สิ้นลมปราณ เมื่อพิจารณาแบบนี้อาการความรังเกียจมันก็จะเกิดขึ้น และเมื่อมันเกิดขึ้นมามันเป็นซากศพเป็นของเน่านี่เราแบกของเน่าอยู่ตลอดเวลา แบกส้วมไว้ตลอดเวลาและเราสิงอยู่ในส้วมเต็มไปด้วยความทุกข์เต็มไปด้วยความทรมาน มีกลิ่นเหม็นและทรมานด้วยอาการต่างๆหาความสุขไม่ได้ วิธีที่จะตัดเมื่อเบื่อหน่ายมันแล้วก็ตัดมันต่อไปว่าขึ้นชื่อว่าร่างกายประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเรา ความต้องการร่างกายของคนอื่นมาเป็นสมบัติของเราก็ดี ความต้องการร่างกายของเราดีให้ก็ดีที่จะมีขึ้นในเบื้องหน้าจะไม่มีสำหรับเรา แล้วก็พยายามใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ กำจัดความรู้สึกกระสันภายในเพศเสีย จนกระทั่งอารมณ์เป็นปกติ เห็นเพศตรงกันข้าม เห็นวัตถุต่างๆที่มีสีสันวรรณะงดงามเห็นว่ามันเป็นของไม่งาม ไม่งามตามสภาพสีสดสวยประเดี๋ยวมันก็จาง เสียงไพเราะที่ประสานประสาทหูผ่านแล้วก็หายไป ร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยซากศพ มีสภาพเหมือนซากศพในป่าช้า เป็นอันว่าร่างกายประเภทนี้เราไม่มีอีกเราเกลียดมันแล้ว เราสะอิดสะเอียนมันแล้วเราเห็นว่ามันเป็นซากศพที่ไม่ควรจะคบหาสมาคมเป็นสิ่งสกปรก เมื่อพยายามคิดอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาจิตจะตัดอารมณ์ความรักในเพศเสียได้ แล้วก็มีปัญญาคิดต่อไปว่ามันเป็นซากศพก็จริงแต่ถ้าว่า ถ้าเรายังไปคบมันตัดมันแค่นี้มันจะฟูขึ้นมาได้ ต้องมองลงไปว่ามันมีสภาพไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา มันเป็นเรือนร่างซากศพที่เราอาศัยมันชั่วคราวเท่านั้นที่เต็มไปด้วยความอึดอัด เต็มไปด้วยความทุกขเวทนาเราไม่พึงปรารถนามันไม่ช้ามันก็สลายตัว เห็นเด็กหนุ่มเด็กสาว เดินผ่านมาต้องมีมองพับเข้าไปแล้วให้มีใจเห็นว่าภายในเต็มไปด้วยส้วมและซากศพ ที่ก็หุ้มห่อไปด้วยโลง และหุ้มห่อไปด้วยผิวหนัง ที่ประดับประดาสิ่งต่างๆเห็นว่าสวยสดงามเป็นการลวงตาเท่านั้น เห็นเราเหมือนกับเห็นเขาเห็นเขาเหมือนกับเห็นเรา เห็นเราเองก็เป็นศพเห็นเขาเองก็เป็นศพนึกถึงว่าร่างกายนี้มันเป็นเพชฌฆาตทำลายความดีของเราทำลายความสุข แล้วไม่ช้ามันก็พัง ถ้าจิตใจของท่านหลายตั้งอยู่อย่างนี้แล้วกามฉันทะก็จะขาดไปจากจิต อารมณ์ที่คิดจะรักมันก็ไม่มีแล้ว หมดกัน เมื่อตัดราคะไปเส้นได้แล้วกิเลสสำคัญมันมีอยู่สามตัวคือราคะโทสะและโมหะมันเป็นรากเหง้าของกิเลสทั้งหมด ตัดต้นโคนรากทิ้งไปสมดแล้วสำหรับราคะ โทสะมันก็มีกำลังเบา ให้ความโกรธความจะบาดจะพิฆาตเข่นฆ่าซึ่งกันและกันมันมาจากความรักเป็นสำคัญ แต่ว่าเราไม่มีความรักเสียอย่างเดียวความโกรธมันก็ไม่มี จะอะไรมาโกรธ ที่เราโกรธเขาก็เพราะว่าเรารักสิ่งนั้นเรารักคนนี้เรารักสัตว์ตัวนั้น ถ้าใครเข้ามาทำอันตรายหรือทำลายสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เราโกรธเพราะเรารัก เราจะเห็นได้ว่าทรัพย์สมบัติทั้งหลายและบุคคลใดก็ตามที่ไม่เนื่องโดยเรา เขาตายกันวันละหลายหลายสิบหลายร้อยหลายพันคนเราไม่มีความรู้สึก แต่ว่าบุคคลที่เนื่องที่เราและสิ่งที่เนื่องที่เราต้องตายและต้องสลายไปใจเราสลบ บางทีก็เกิดอาการเสียใจ ไอ้ความเสียใจอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาได้เพราะอาศัยความรัก พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าปิยโตชายเตโสโกปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดขึ้นมาได้เพราะแก่เราก็เพราะอาศัยความรักเป็นสำคัญ ในเมื่อสิ่งที่เรารักต้องถูกประหัตประหารถูกคนทำร้ายยื้อแย่งไปเราก็โกรธนี่ความรักเป็นปัจจัยของความโกรธ เมื่อเข้าไปป้องกันเข้าไปยื้อแย่งไปตีคืนกลับมามันก็เกิดการทำร้ายซึ่งกันและกัน เป็นอภัยทั้งหลายมาจากความรักและเมื่อความรักมาสิ้นไปจากใจ เห็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น ที่มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด มันเป็นของธรรมดา ถ้าจับธรรมดาซะได้แล้วอารมณ์ก็สบาย เมื่อธรรมดาเกิดขึ้นมามีอารมณ์มีความสุขความโกรธมันก็สลายตัวลง มีความโกรธตัวนี้แล้วก็มานั่งนึกว่าไอ้ที่เราโกรธอะไรมันทำให้โกรธ อะไรมันเป็นปัจจัยให้โกรธไอ้ที่เราจะโกรธชาวบ้านคนได้ก็เพราะร่างกายของเราเป็นปัจจัยให้โกรธ ถ้าบังเอิญเราไม่มีร่างกายแบบนี้ที่อย่างเดียว วัตถุในโลกทั้งหมดมีอะไรบ้างที่มันจะเป็นสมบัติของเรา ที่เราจะต้องหวงแหนมีไหม มันก็หาไม่ได้มันไม่มี ถ้าเราเป็นผีแล้วเราจะมีนาสกี่ไร่ เราจะไม่บ้านสกี่หลัง จะมีเงินมีทองใช้สกี่บาท ผีไม่มีสมบัติประเภทนี้ นี่เป็นอันว่าทรัพย์สินทั้งหลายก็ดีสิ่งที่มีชีวิตก็ดีไม่มีชีวิตก็ดี ที่เป็นปัจจัยให้เราโกรธก็เพราะการเกิดมีร่างกายเป็นสำคัญ เราร่างกายของเราก็ยืนยันว่ามันเป็นเราเป็นของเราเราจึงโกรธ ถ้าว่าเราไม่ถือว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเสียแล้วเรารังเกียจในร่างกาย ถ้าใครเขาจะมาประณามร่างกายว่ารูปร่างหน้าตาของเรามันเลว สวดทรงเลววาจาไม่เพราะจริยาไม่สวย เราก็จะนั่งนึกยิ้มเยาะในใจ ว่าเจ้านี่และนางนี่มองแต่กายภายนอกที่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เนื้อแท้จริงๆของเราคือจิตใจอยู่ภายในเท่านั้น นี่เรามาอาศัยซากศพเป็นที่อาศัยชั่วคราวไม่ช้าเราก็ไป นี่การตำหนิที่เขาไม่ได้ตำหนิใจเขาตำหนิกาย ตอนนี้เวลาเห็นว่ากายไม่ใช่เราไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเสร็จแล้วเราจะไปโกรธอะไรกับเขา เมื่ออารมณ์ที่จะทำลายความโกรธได้เห็นว่าเขาตีผิด เขาด่าผิด เขาค่อนขอดผิดเขาเสียดสีผิดไม่ได้ถูกตัวเราเราก็สบายใจ พร้อมกันนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ให้ใช้พรหมวิหารสี่เข้ามาเป็นเครื่องสนับสนุนใจ เพื่อเป็นการทำลายหักล้างความโกรธให้สิ้นไป เรามีจิตเมตตาในคนและสัตว์ทั้งหลายสงสาร ว่าเขายังหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในวัตถุที่เต็มไปด้วยความโสโครกสกปรก เรามีสภาวะไม่เที่ยงไม่ทรงตัวเป็นทุกข์และต้องสลายตัวเป็นในที่สุด เขายังหลงไหลใฝ่ฝันเมามันอยู่อย่างนั้นเป็นที่น่าสงสาร ถ้าเขาทำอะไรไม่เป็นที่ถูกใจเราก็จงนึกว่านั่นเขาเป็นทาสของกิเลส กิเลสตัณหามันเสี้ยมสอนเขามันบังคับเขาให้ทำอย่างนั้น ถ้าเขามีปัญญาแท้รู้จักแก้ตัวรู้ตัวเป็นทาสของกิเลส สลัดอารมณ์จิตให้พ้นจากกิเลสไปได้เขาจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่น เมื่ออารมณ์จิตมีอย่างนี้ความแช่มชื่นก็ปรากฏโทสะความโกรธมันก็สลายไป เมื่อโทสะไม่มีในใจกามฉันทะไม่ปรากฏอย่างนี้องค์สมเด็จพระบรมสุคตกล่าวว่าเป็นพระอนาคามี นี่ที่ว่าเราตัดตัวทุกข์คือขันธ์ห้าไปได้แล้ว เพราะการเป็นพระอนาคามีนี่ตายจากความเป็นคนก็ดี ตายจากความเป็นคนไปแล้วเขาไปเกิดเป็นเทวดาก็ดีเกิดเป็นพรหมก็ดี ก็ไม่ต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก เสวยความสุขอยู่ในเทวดาหรือพรหมเมื่อสิ้นอายุขัยก็ไปนิพพาน ตัดทุกข์กันไปที นี่เป็นอันว่าการใช้ราคะจริตตัดราคะจริตด้วยกายคตานุสติ เอาสุภกรรมฐาน พระสกายทิฏฐิเข้ามาประหัตประหารราคะจริตเขาใช้วิธีนี้มันได้ผล เมื่อเข้าถึงอนาคามีแล้วต่อไปองค์สมเด็จพระทศพลกล่าวว่านั่งอยู่ที่นั่นอันเดียวนั่นแหละทำจิตให้เข้าถึงอรหันต์ตอนนี้เบาแล้ว คือใช้ปัญญาพิจารณาเพราะในการเป็นพระอนาคามีในยังติดอยู่ในรูปฌานและอรูปฌาน ยังเห็นว่ามันเป็นของดีเป็นกำลังใหญ่ เราก็สร้างความปัญญาเกิดขึ้นในใจว่ารูปฌานก็ดีอรูปฌานก็ดี เป็นบันไดเพื่อเราก้าวไปสู่สวรรค์เท่านั้น เราจะไม่ยับยั้ง การสร้างความดีตนอยู่อีกแค่เพียงแค่นี้ เราจะก้าวต่อไป แล้วก็วางใจในรูปฌานและอรูปฌานคุมเข้าไว้แต่ไม่หลงอยู่แค่นั้น ก้าวต่อไปเป็นขั้นที่8เป็นขั้นที่7นั่นก็คือมานะ ตัดความถือตัวถือตนเสีย คิดว่าคนชั้นสูงก็ดีคนชั้นกลางก็ดีคนชั้นต่ำก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดีมีสภาพเสมอกัน เราจะไม่ถือเราไม่ถือเขาไม่ถือว่าเราดีกว่าเขาเสมอเขาเลวกว่าเขาทั้งนี้เพราะอะไร เพราะแต่ละท่านมีธาตุสี่เท่ากัน มีวิญญาณธาตุและอากาศธาตุมาผสมเหมือนกัน ร่างกายเต็มไปความสกปรกเหมือนกัน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นแล้วก็มีความแปรปรวนไปในท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุดเหมือนกัน มีอะไรบ้างที่เราจะไปเหยียดหยามชาวบ้านคนที่เขา มีฐานะต่ำแต่งตัวไม่เท่าเรามีความรู้ไม่เท่าเราว่าเขาเลวมันเลวกันตรงไหนมันดีกันตรงไหน ไอ้ส่วนที่เราเห็นว่าดีว่าเลวนั้นมันส่วนประกอบเท่านั้นแต่เนื้อแท้มันเสมอกัน เป็นอันว่าถ้ามีอารมณ์จิตคิดอย่างนี้มานะความถือตัวถือตนก็หมดไป ในขั้นต่อไปก็มารวบรวมกำลังใจให้จับอยู่เฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์ คือพระอนาคามียังมีอุทธัจจะมีอารมณ์ฟุ้งซ่านแต่ซ่านไปในด้านกุศล โดยคิดบางครั้งก็คิดว่าไอ้เราเป็นอนาคามีก็สบายแล้วนี่ องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วกล่าวว่าไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเราก็ปณิพาน ตอนนี้เราจะนอนใจเสียไม่ทำต่อไปเราก็ไม่เอาอย่างนั้น รวบรวมกำลังใจมุ่งตัดตรงเฉพาะพระนิพพานใช้อารมณ์อารมณ์เดียว แล้วก็ตัดฉันทะกับราคะความพอใจในการเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหม ให้สิ้นไปเอาใจนึกไปอย่างเดียวว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเทวดาก็ดีพรหมก็ดีไม่เป็นปัจจัยแห่งความสิ้นทุกข์แท้ อารมณ์แห่งการสิ้นทุกข์แท้นั่นก็คือพระนิพพาน เมื่ออารมณ์จิตของบรรดาแต่พุทธบริษัทเข้าถึงจุดแห่งพระนิพพานคืออรหัตผล เพียงทราบว่าใจของตนจะมีอารมณ์เบาจิตมีความสุข ไม่มีอารมณ์หนักในการทรงฌานปกติ ทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งใดที่เข้ามากระทบจะไม่มีความหวั่นไหว จะมีความรู้สึกเสมอว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันเป็นของธรรมดา กฎของกรรมใดๆที่เข้ามาเราจะไม่สะทกสะท้านที่ว่ายอมรับกรรมชั่วขณะเดียวในที่สุดแต่ก็หนีไปได้ อรบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายการแนะนำบรรดาท่านพุทธบริษัทการเวลาก็หมดแล้ว ต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา